สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟที่โอ้โหตอนนี้นะครับ ทุกบ้านต้องมีจริงๆนะครับ บ้านไหนไม่มีโซล่าเซลล์นี่จะเริ่มไม่อินเทรนด์แล้ว <laughs> ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟโซล่าเซลล์รุ่น สองร้อยแปดสิบ วัตต์ ตัวนี้แรงสูงมาก ตัวนี้สามารถเอาไปขายของได้นะครับ และที่ผมชอบที่สุดก็คือรุ่นนี้กันน้ำแล้วนะครับ รุ่นก่อนๆหน้านี้ไม่กันน้ำรุ่นนี้เนี่ยตากฝนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเอาจะไปแขวนต้นไม้แล้วรดน้ำต้นไม้ไม่กลัวแล้วนะครับ รุ่นนี้เนี่ยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นนี้เนี่ยอีกข้อดีอีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากคือเขาให้มา ห้า ระดับ ทั่วๆไปเนี่ยเขาให้มาแค่ สอง สาม ระดับใช่ไหมครับ มีแรงสุดกลางแล้วก็เบา ตัวนี้นะครับ มีแรงสุดนี่แรงมากนะครับ เวลาเราขายของเนี่ยใช้เกียร์แรงสุดเลยครับ เนี่ยครับเราก็ขายเห็นไหมครับ สามารถเห็นของได้อย่างชัดเจนมาก อันหนึ่งเนี่ยสว่างมากนะครับ ตัวเนี้ย ความสว่างเขาถึง สองร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ถ้าเกิดเราว่าสว่างไปเรากดอีกที่หนึ่งครับ ตัวนี้ก็กลางๆ แล้วก็อันนี้เกียร์สามนะครับ เบาหน่อย แล้วก็มีนี่ด้วย กระพริบก็ได้นะครับ นี่ แล้วก็มีจังหวะ เอส โอ เอส ด้วยนะครับ เครื่องมากเลยอ่ะตัวนี้ นะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องพกพาแผงโซล่าเซลล์แล้ว เพราะว่าแผงโซล่าเซลล์เขาเนี่ยอยู่บนหัวเขาเลยนะครับ เวลาเราจะชาร์จนะครับ เราก็ไปตากแดด เวลาเราตากแดดเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะมีแป้นไฟอยู่ตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นไฟสีฟ้ากระพริบกระพริบ พอเราเห็นไฟตรงนี้นะครับ กระพริบเราก็รู้แล้วว่าเขากำลังชาร์จอยู่นะครับ ถ้าเราไม่อยากชาร์จโซล่าเซลล์เราก็สามารถชาร์จไฟบ้านได้นะครับ โดยการที่ เอาเจ้านี่นะครับมาเสียบ นี่เขาให้ ที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี มานะครับ เราก็สามารถ ยู เอส บี นี้ก็ดีนะครับ สามารถเสียบชาร์จ power bank ก็ได้ หรือว่าจะเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ของเราก็ได้นะครับ ตอนนี้เวลาชาร์จไฟตรงนี้ก็จะกระพริบนะครับ ชาร์จครั้งหนึ่งก็ประมาณ สี่ ชั่วโมงก็จะเต็มนะครับ เมื่อสักครู่ผมเพิ่งลองมา ผมลองเปิดแบบแรงสุดเลยว่าได้กี่ชั่วโมงนะครับ ผมเปิดเนี่ยแรงสุดเลยเนี่ย ได้ ห้า ชั่วโมงกว่าๆนะครับ มันถึงจะค่อยหรี่ลงมาหน่อย มันไม่ถึงระดับนะครับ มันหรี่ลงมานิดนึง ผมก็เลยว่าอ๋อ มันได้ประมาณ ห้า ชั่วโมง แรงสุดเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเบาๆหน่อยเนี่ยได้เป็น สิบ ชั่วโมงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีมากนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะติดไว้ที่บ้านก็ได้ เวลาไฟดับเนี่ย อันหนึ่งเนี่ยเราก็แขวนไว้กลางบ้านใช่ไหม แขวนไว้กลางบ้านทุกห้องเราเนี่ยทั้งห้องเลยเนี่ยก็สว่างแล้ว ไม่ต้องโอ้โหมีไฟฉาย ไฟฉายนี่มันส่องได้เป็นจุดใช่ไหม อันนี้กระจายจบเลยครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะไปแคมป์ โอ้ เข้าแคมป์ก็ดีนะ เพราะว่าเข้าแคมป์เนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าชาร์จไง เราก็เอาไปถึง เราก็เอาไปตากแดด แล้วเราก็เอาไปใช้ได้ นี่อยู่ในป่านี่สบายเลยเนี่ย มีแผงโซล่าเซลล์แล้วมีนี่อันหนึ่ง กระทัดรัดด้วยราคาไม่แพง กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวน้ำเลยรุ่นนี้ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ราคาถูกๆนะครับ แล้วก็โอ้โหคุณภาพนี่ครับข้างเกินราคาจริงๆอันนี้ ขอบคุณมากครับ